สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเลี้ยงบอลแบบซิกแซกนะคะ โดยให้นักเรียนเลี้ยงบอลแบบซิกแซกไปและก็กลับนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะเลี้ยงบอลไปข้างหน้าแบบซิกแซกนะคะ โดยที่เราจะเอาเท้าที่ถนัดนะคะ เลี้ยงบอลไปก่อนจากนั้นสลับซ้ายขวาได้นะคะ ตามคลิปวิดีโอเลยค่ะ แล้วพอถึงตอนวิ่งกลับนะคะ ให้นักเรียนเลี้ยงกลับโดยไม่ต้องซิกแซกนะคะ เมื่อนักเรียนดูจบแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเรียนคลิปสุดท้ายแล้วนะคะ ให้นักเรียนทำงานส่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ